สวัสดีครับ ผมนายศุภชัย ขวัญดี ครูโรงเรียนปทุมวิไล โรงเรียนปทุมวิไลมีการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ซึ่งจากการศึกษาการเรียนวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้หรือ ไอ เอส ของนักเรียนชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ ห้า พบว่าการเรียนรู้ส่วนใหญ่ยังคงเน้นกระบวนการวิทยาศาสตร์ที่เข้มงวด ส่งผลให้นักเรียนรู้สึกเบื่อหน่ายและขาดความสนใจในการเรียน นอกจากนี้นักเรียนบางส่วนยังเลือกที่จะคัดลอกงานจากแหล่งข้อมูลออนไลน์แทนที่จะทำการศึกษาด้วยตนเอง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้นักเรียนขาดความคิดสร้างสรรค์และการคิดเชิงวิเคราะห์ครับ เพื่อแก้ปัญหานี้ได้มีการนำกระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมในการพัฒนานวัตกรรมและแก้ปัญหาครับ แต่พบว่ากระบวนการนี้เนี่ยมักใช้กับผู้ที่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องที่เกี่ยวข้อง และเน้นเฉพาะการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาในขั้นของ Empathize เท่านั้น ทำให้นักเรียนยังขาดการสืบค้นข้อมูลที่เป็นองค์ความรู้สำคัญในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆครับ การบูรณาการการคิดเชิงออกแบบร่วมกับการเรียนรู้โครงงานฐานวิจัย Research Based Learning อาร์ บี แอล และ STEM for Innovator จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมทักษะการคิด วิเคราะห์ และสร้างสรรค์นวัตกรรมของนักเรียนได้ดีขึ้นครับ ด้วยเหตุนี้ จี เอ ดี ไอ พี อาร์ Model หรือ GADIP Model จึงถูกพัฒนาขึ้นมา โดยเน้นการรวบรวมข้อมูลที่เป็นความรู้จากประเด็นที่นักเรียนสนใจ เพื่อเสริมสร้างการคิดเชิงวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรม GADIP R Model ที่พัฒนาขึ้นนี้มีความสำคัญในการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา และการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่สอดคล้องกับความเป็นจริงในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแก้ปัญหาในด้านการลดคาร์บอน ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญของโลกครับ
วัตถุประสงค์
สำหรับการพัฒนานวัตกรรมนี้มีทั้งหมด สาม ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อพัฒนา GADIP R Model สำหรับออกแบบกระบวนการเรียนรู้การสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อการแก้ปัญหาลดการสร้างคาร์บอนครับ สอง เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและความหลากหลายของหัวข้อในการแก้ปัญหาของนักเรียนต่อกิจกรรมการเรียนรู้ด้วย GADIP R Model ครับ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนต่อกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการลดสร้างคาร์บอนด้วย GADIP R Model ครับ สำหรับกลุ่มเป้าหมายในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราได้พัฒนานวัตกรรมขึ้นมาใหม่ ดังนั้นนวัตกรรมนี้เราจึงนำไปใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ครับ ที่เรียนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ครับ สมมติฐานของกิจกรรมนี้นะครับ คือกิจกรรมการเรียนรู้ที่พัฒนาตาม กาดิบ อาร์ โมเดล สามารถส่งเสริมทักษะความเป็นนวัตกร ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และความหลากหลายของนวัตกรรม ในการแก้ปัญหาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่อรายวิชาสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และมีการพัฒนานวัตกรรมที่หลากหลายในการลดสร้างคาร์บอน รวมทั้งมีความพึงพอใจ ต่อการเรียนรู้ในระดับสูงครับ ผลการดำเนินงานของ กาดิบ อาร์ โมเดล แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาโมเดลที่สามารถแก้ไขปัญหาความไม่หลากหลายของหัวข้อ และปรับปรุงการใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ จากตารางการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ด้วย กราดิบ อาร์ โมเดล พบว่า ค่าเฉลี่ยทางการเรียนของปี สองห้าหกหก นะครับ อยู่ที่ สามจุดหกสี่ ซึ่งสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองห้าหกห้า ที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ด ครับถึงแม้ว่าจะไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่แนวโน้มค่าเฉลี่ยที่สูงขึ้นแสดงถึงการพัฒนาของนักเรียนในเชิงบวกครับ นอกจากนี้ จากการวิเคราะห์ผลงานที่นักเรียนพัฒนาขึ้นด้วย กาดิบ อาร์ โมเดล ยังพบว่า มีการเลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายในการลดสร้างคาร์บอน โดยแบ่งออกเป็น สาม แนวทางหลักด้วยกันได้แก่ การลดใช้พลังงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ การจัดการขยะและทรัพยากร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผลการศึกษานี้แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์และความหลากหลายในการในวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันของนักเรียนครับ ในส่วนของความพึงพอใจของนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการลดการสร้างคาร์บอนด้วย กาดิบ อาร์ โมเดล นะครับ จากการประเมินพบว่านักเรียนกว่า ในส่วนของความพึงพอใจของนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการลดการสร้างคาร์บอนด้วย กาดิบ อาร์ โมเดล นะครับ จากการประเมินพบว่านักเรียนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงความพึงพอใจในระดับดีมาก และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงความพึงพอใจในระดับดี ค่าความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดแปดห้า จาก ห้าจุดศูนย์ศูนย์ โดยมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ ศูนย์จุดสามห้า ครับ ผลการประเมินนี้นะครับ สะท้อนให้เห็นว่า กราดิบ อาร์ โมเดล เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงในการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์การสร้างสรรค์นวัตกรรม และการแก้ปัญหาการลดการสร้างคาร์บอน ทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ และสร้างแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งสนับสนุนให้นักเรียนพัฒนาความคิด สร้างสรรค์และนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริงครับ